ครับต่อไปเชิญคุณสิทธิชัยเทพไพฑูรย์ครับจากอุตสาหกรรมเกมครับ
ครับ เอ่อกลับเรียนท่านประธานนะครับผมแล้วก็ท่านคุณหมอนะครับผมนายแพทย์สุพงศ์สืบวงศ์ลีในนามของสาขาเกมครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณภาครัฐอย่างมากนะครับที่รัฐบาลบรรจุอุตสาหกรรมเกมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์สิ่งนี้สร้างความคึกคักให้กับผู้คนในอุตสาหกรรมเกมมากครับผม มูลค่าของอุตสาหกรรมเกมในประเทศไทยนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น ล้าน บาทต่อปี แต่มันเป็นของคนไทยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เรามีมหาลัยที่สอนด้านเกม สิบแปด มหาวิทยาลัย ยี่สิบสอง หลักสูตรนะครับ เราสามารถไปคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมจากภาค e-sport ได้ หนึ่ง เหรียญทอง ทั้งหมด เอ่อ หนึ่งเหรียญเงิน แล้วก็ สอง เหรียญทองแดง ศักยภาพของอุตสาหกรรมเกมมันมีซ่อนอยู่มากๆในประเทศไทย เรามีบุคลากรที่พร้อมที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมเกมและพัฒนาเกม เพียงแต่เราขาดการสนับสนุนจากภาครัฐครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนมากเท่ารัฐบาลในชุดนี้ สิ่งที่สาขาเกมจะทำต่อไปครับ เอ่อ ผมเข้าใจประเด็นความ ขัดข้องในเรื่องงบประมาณ แต่เชื่อว่างบประมาณที่มีอยู่เดิมนะครับของของหน่วยงานต่างๆเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะไม่กล้าไม่พร้อมที่จะเอ่อให้อุตสาหกรรมเกม เพราะเขาไม่เห็นศักยภาพของอุตสาหกรรมเกมว่าจะทำได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราพยายามจะทำต่อไปก็คือพยายามหางบประมาณครับมาสนับสนุนให้เด็กๆตัวเล็กๆนะครับไม่ต้องใช้เงินมากครับให้แกรนต์เขาให้มีโอกาสให้เขาได้ทำเกม ผมเชื่อว่าถ้าเขามีโอกาสได้ทำเกมเนี่ยจำนวนนักศึกษามหาลัยที่จบไปแล้วไม่ได้ทำเกม จะหันกลับมาทำเกมมากขึ้น และเมื่อเรามีผลงานจำนวนเกมมากขึ้นในประเทศไทย รายได้ก็จะตกอยู่ในประเทศไทยมากขึ้นครับผมซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ จี ดี พี กลับมาอยู่ในประเทศไทยมากขึ้น อีกส่วนหนึ่งครับคือเรื่อง e-sport เด็กไทยเราเล่นเกมอยู่แล้ว เราเติมเงินเป็นอันดับหนึ่งของ Southeast Asia เมื่อเทียบกับรายได้ การเล่นเกมของคนไทยทำยังไงให้คนเหล่านี้เปลี่ยนแปลงการเล่นเกมของเขาเป็นรายได้ ทางสาขาเกมก็เสนอครับอยากจะจัดการแข่งขัน e-sport เนี่ยให้ระดับท้องถิ่นนะครับผมแข่งกันทั้งระดับ จังหวัดคือกีฬาสีจังหวัด แล้วก็ประเทศเพื่อสร้าง ตลาดสร้างนักกีฬาที่มีความสามารถเนี่ยให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยนะครับและการที่เขามีเวทีในการแข่งขันนั้นก็จะเป็นเวทีหนึ่งที่ทำให้ภาครัฐหรือภาคเอกชนเนี่ยเข้ามา support เป็นสปอนเซอร์เหมือนกับกีฬาอื่นๆเหมือนที่คนไทยชอบดูฟุตบอล ถ้าลองมีโอกาสไปเดินที่บูธเกมนะครับผมจะเห็นว่ากีฬาประเภท e-sport เนี่ยคนให้ความสนใจเป็นค่อนข้างมากไอบอลเยอะแต่ว่าอาจจะยังไม่ข้อมูลเหล่านี้อาจจะยังไม่เข้าถึงกับกับหน่วยงานภาคเอกชนอื่นๆที่จะมา support อุตสาหกรรมเกม สำหรับโครงการของอุตสาหกรรมเกมครับผมหลักๆก็จะมี หนึ่ง เราจะผลักดันให้มีเกมมากขึ้นนะครับผมเพิ่มสัดส่วนรายได้ของมูลค่าอุตสาหกรรมเกม ในประเทศไทย สอง จัดงาน e-sport ครับผมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการจัดงานแข่งขัน e-sport ของ Southeast Asia ให้สำเร็จ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินฝันเลย ทุกวันนี้มีการจัดแข่ง e-sport มาจัดที่ประเทศไทยค่อนข้างมากอยู่แล้ว เพียงแต่เราควรจะเพิ่มอำนวยความสะดวกให้เขา โครงการที่ผมอาจจะขอลอกทางภาพยนตร์มาก็คือการจัดการแข่งขัน e-sport ในประเทศไทยเนี่ยถ้ามันมีการใช้จ่ายก็จะมีการ rebate นะครับผมให้เขามีการจ้างงานคนไทยมากขึ้น ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราจะพบว่า การแข่งขันหลาย ๆ แห่งเนี่ยจะเป็นการ import organizer จากต่างประเทศเข้ามาและจ้างงานคนไทยน้อยมาก ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราก็จะสูญเสียรายได้ตรงนี้ไปครับผม สามครับผม ผมคิดว่าการร่วมมือกับสาขาอื่นๆเนี่ยครับเราสามารถจะนำเกมไปใช้ในเรื่องของการท่องเที่ยว จากการ festival ศิลปะและดนตรีสามารถนำไปใช้ได้หลายเรื่องเลยครับ ซึ่งก็จะมีโครงการที่จะไปปรึกษาพี่ๆคณะอื่นๆต่อไปนะครับ ที่จะทำโครงการร่วมกันครับครับ ขอบคุณมากครับผม